เดี๋ยวพาไปดู มะเขือเทศของเราอยู่ฝั่งหนึ่งเนาะค่ะ น่าจะเก็บได้อีกสักงวดสองงวดเนาะ อุ้ยเราจะไต่เนี่ยขึ้นไปค่ะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงของที่นี่นะคะ ดูวิวค่ะ ตรงนี้ยังไม่เก็บผลผลิตอยู่เห็นไหมเขียวๆนะคะเขาปลูก มันเป็นเหมือนหัวที่ เหมือนหัวแครอทอะแต่มันเป็นหัวใหญ่ๆอะค่ะที่เอาไว้ให้วัวกิน จะบอกว่าหัวน้ำตาลก็ไม่ใช่เพราะว่าหัวน้ำตาลจะเป็นอีกต้นอีกแบบหนึ่ง เขา ใกล้จะเก็บเนี่ยแปลงเนี้ยใกล้จะเก็บ มันฝรั่งแล้วล่ะค่ะตอนนี้มันเข้าช่วงหน้าฤดู ใบไม้ร่วงแล้วนะคะโคตรหนาวเลยอะ วันนี้แปดองศาค่ะตื่นขึ้นมาสิบโมงยังแปดองศาอยู่ นี่เห็นไหมคะเป็นแถวยาวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูหญ้ามันขึ้นเต็มเบิดแล้วค่ะ โอ้ยตาดีโตน โอ้ฝนตกใส่มันไหมค่ะ ฝนตกไหมช่วงเนี้ย ต้องหัวพริกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเบื้องต้นนี่ เต็มเลยค่ะจักหน่วยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบกว่าหน่วยพอละล่ะค่ะ ถ้าขยันปลูกเนาะค่ะ บ่อึดแต่กิน แต่บักพริกไทยน่ะพี่เอ่อเพาะเบี้ยอยู่ข้างในเห็นไหมคะเพาะเบี้ยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ไหมคะ แล้วเอามาปลูกข้างนอกน่ะตายไหมคะแต่ว่ามันเกิดอยู่เนี่ย อุณหภูมิในห้องอะก็อุณหภูมิข้างนอกมันต่างกันเนาะคิดว่านะคะ คิดว่านะคะ โอ้ยลนไหมแต่ที่ตูน เนี่ยค่ะ เชอรี่อะค่ะต้นต้นเนี่ยค่ะ มันมันลนเอาเก็บไปตำบักหุ่งเนาะค่ะ ตากแดดไว้จักหน่อยนะคะ กินให้มันคุ้ม ซื้อเขาเจ้ากับแพงด้วยค่ะมะเขือเทศค่ะ เนี่ยค่ะแตกแล้วไหมค่ะเบื้องนู้นนี่แตกรอบหน่วยแล้ว เบื้องนู้นเนี่ยค่ะ เริ่มเน่าละ ฝนตกไหมค่ะจากร้อนๆมาฝนตกใช่ไหมค่ะ โอ้ย เนี่ยแหละค่ะ ชีวิตเมืองนอก บ่ได้อยู่เป็นมาดามเด้อค่ะ <laughs> อยู่บ้านนอก เหมือนอยู่บ้านเฮาเลยนะความรู้สึกโอ้ย เหมือนกลับไปสมัยไปอยู่ตอนน้อยๆแล้วนะคะ ตอนน้อยๆตอนเรียน หนังสืออยู่บ้านตอนเรียนมัธยมอยู่บ้าน โอ้ยอันนี้มันเน่าค่ะแต่ที่ตัวมันเนาะ เอามันไว้นี่เลยนะคะ ชีวิตของ เมียฝรั่งแต่ละคนก็บ่คือกันนะคะ อยู่แบบใดมีความสุขก็อยู่ไปเลยนะคะ โอ้ยมันคือเน่าคักเน่าแน่แท้ มึงรู้เนี่ยค่ะ แต่ที่โตนกินกับบ่ทานบอกเจ้าของเพิ่นมาเก็บเอาก็บ่มาเก็บเอา โอ้ยหล่นก็มี โอ้ยตัวนี้แม่ค่ะ คือเน่าจังซี่ฮะ จังซี่ล่ะค่ะหันปลูกค่ะหันปลูกกินเนี่ย เอาไปเฮ็ดตามบักฮุงเนาะค่ะแล้วก็ ตัดตรงที่มันอันนั้นออกตรงที่มันเน่าออกนะคะ ปลูกกินนะกินบ่ทันค่ะหันปลูกหลายต้น ปลูกขายสิคืออยู่ แต่ที่ตูนมันเนาะค่ะ เบิ่งอยู่เนี่ยค่ะ เน่าเป็นปุ่มเป็นพวงที่เละ โอ้พ่อใหญ่เพิ่นมาเก็บอันนั้นหรือยังเนี่ย โอ้ย แล้วปลูกไว้แล้วก็ปลูกถิ่มปลูกขวางอยู่เลยค่ะต้นอันนี้ไหมคะ ทั่วอันนี้ไหมคะ เออนี่มาเก็บผลผลิตอยู่ไหมคะโอ้ยมันแห้งแล้วแห้งอีกแล้ว แล้วปลูกเหรียญไว้ซื้อมั้งเนี่ย เขาเออนี่อย่างค่ะทั่วทั่วอย่างวะ ทั่วลันเตานะคะเออคือทั่วลันเตา แล้วก็ปลูกเป็นคลองจริงๆแล้วตรงเนี้ย ตรงนี้เราปลูกมันฝรั่งนะคะว่าเห็นหอดต้นของมันฝรั่ง หญ้าขึ้นเต็มเบิดละ อันนี้เห็นบ่ค่ะต้นเนี่ย ต้นผักหมบ้านเฮานะแม่ค่ะแต่ว่ามันเป็นผักหมอีกแบบนึง กินได้นะคะแต่ว่าตอนมันตอนมันต้นน้อยๆนะต้นอ่อนๆนะกินได้ค่ะ เด็ดเอาใบมันมา ต้มกินนะคะ กระปนกับอย่างประมาณเนี่ยเนาะ ต้นนี่ไข่อยู่ว่าเน่าหลาย เบื้องต้นเนี่ยเน่าหลายมากเลยค่ะ เด็ดมันเมื่อเบิดเลย ไบโอของแท้เด้อค่ะปุ๋ยกับว่าใส่เพราะว่าปุ๋ยขี้งัวขี้ควายกับว่าใส่ โอ้ยแตกละ <coughs> เออมีพี่คนนึงเพิ่นถามว่า เอามะละกอที่ไทยมาปลูกได้ไหม มันปลูกไม่ได้เด้อค่ะมัน มันพอต้นขึ้นอยู่เด้อค่ะเวลาออกปลูก เลยอันนิ้วขึ้นไปแล้ว เลยนิ้วนิ้วกลางเขาขึ้นไปแล้วมันตายไหมค่ะ แต่เคยเห็นน้องคนหนึ่งที่อยู่บูคาเรสต์ เอามะละกอเม็กซิโกมาปลูกติดหน่วยแต่ว่าบ่ค่อยงามค่ะ มะละกอเม็กซิโกจะเป็นลูกยาวๆค่ะเคยเห็นที่เขาลงในเฟซ โอ้ยถ้ามันปลูกบักฮุงได้มันก็ คักแล้วค่ะ มะละกอเคยเห็นเอามาขายตามห้างนะคะขายแพงแพง ลูกหนึ่งประมาณ โลหรือโลครึ่งมันขายประมาณ โลละสี่ร้อยห้าร้อยบาทไทยพุ่นเลยค่ะบอกโอ้ย คือสิบ่ได้กินดอกเด้อว่ะ มันแพงมากเขาก็บ่กินเลยค่ะเพราะว่า เขาเปรียบเทียบราคาบ้านเขาน่ะแหม นอกจากว่าอันนั้นจริงๆอะ รู้สึกมันมันแพงเกินนะแหมค่ะรู้สึกมันแพงเกินแล้วมันไม่อร่อยเหมือนมะละกอพวกแขกดำบ้านเฮาเด้อค่ะจักบ่ฮู้ว่าไปเอาบักฮุง บ้านใดมาขายบ่บัดเนี้ย มันสิแข็งๆนะแหมค่ะ แข็งๆจังใดบ่ฮู้ หน่วยงามอยู่ค่ะแต่ว่ามันแข็ง น่าจะนำเข้ามะละกอเนาะของไทยเนาะคือว่าล่ะแต่ละประเทศก็ทำการค้าระหว่างประเทศน่ะ บ่เหมือนกันส่วนมากโรมาเนียจะผูกการค้ากับของเวียดนามกับจีนนะแม่ค่ะ อันนี้ว่าตามความเป็นจริงที่เราเห็นเด้ ส่วนมากผลผลิตน่ะจะมาจากตะเวียดนามนะคะสินค้าน่ะ ก็ของจีนนะคะ คือว่าล่ะ เขาก็ต้องทำ นั่นนะคะมันมีข้อแลกเปลี่ยนกันระหว่างการค้าแต่ละแต่ละประเทศ Honey, very rotten นะ I'm sorry for them. Fall down and rotten and many things. But I will take it because I will make salad, uh, carrot salad. บอกเพิ่นว่าโอ้ยมันเน่าคักเน่าแน่ Both both everything everyone. It's like end of season or something. But chili pepper still okay. Beautiful. เนี่ยค่ะต้นมะพริกคือ อ๋อเป็นหน่วยอยู่นี่เนาะ นี่เด้ค่ะนี่เด้นี่เด้ มะพริก คันมันปลูกพริกบ้านเฮาได้นะคะโอ้ยบ่อึดบักพริกกินบ่ต้องเอามาจากไทยเลยอ่ะ ปลูกบ่ได้นะคะบ่ฮู้ว่าว่าบ่ฮู้ว่าหม้องอื่นเป็นจังไดนะแต่ของเฮามันเป็นจังซี่แหม เพราะว่าเฮาลองแล้วไหมคะเฮาลองแล้วมันบ่โอเคแหม แต่ว่าเป็นบักพริกบ้านเขาเจ้านั้นปลูกได้อยู่ อันนี้มันเน่าเนาะค่ะโอ้ ตาดิโตน โอ้ได้ประมาณสองโลไปเลยเว้ยค่ะ โอ้ย แล้วก็ทายมวยอยู่ที่ค่ะจับ ทายหน้าทายหลังเลย เดี๋ยวจะพาดูพริกนะคะ อุ้ย chili pepper red already เนี่ยค่ะ โอ้ยต้นนี้เป็นจักหน่วยเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณห้าหน่วยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นต้นนี่ นั่นเป็นต้นน้อยๆอะค่ะ ต้นน้อยๆเนี่ยบุพริก เห็นบ่ค่ะความยาวมันน่ะ เนี่ยค่ะเห็นบ่ยาวกว่านี้เขาอีกอะ แต่ถามถึงความเผ็ดก็บ่ค่อยเผ็ดปานใด เนี่ยค่ะเห็นบ่เนี่ย ต้นไม่น้อยนึงค่ะมองดูพริก ปลูกพริกเพิ่นปลูกหลาไหมค่ะ เพิ่นปลูกหลามันก็เลยซ่าไหมค่ะจริงๆมันต้อง เก็บผลผลิตได้แล้ว เนี่ยค่ะ เก็บผลผลิตหมดหมดแล้วไหม เนี่ยค่ะมึงรู้นี่อันนี้พริกสันค่ะคือพริกกันเขียวบ้านเขา อันที่มีกินกินน่ะเวลาเขาตำบักฮุงอะค่ะหรือว่าอันนะ แต่ว่าเห็นเขาปลูกแบบใส่ปุ๋ยดีๆ ปลูกอยู่หลังสวนนี่อย่างนี้สิหมายถึงว่าเงื่อนเขาอยู่มี เงื่อนเขามีพื้นที่นะบ่อึดกินหรอกค่ะ แต่บ่คานเด้ค่ะ แต่ว่ากับมวนเนาะปลูกผักปลูกหญ้า ตามภาษา อืม ต้นนี้แหละค่ะเป็นหลาย โอเคเนาะค่ะ เบิ่งดูค่ะฟังคุณงามงามเบิ่งด้วยตาเปล่า จากกล้องมันเห็นไม่ค่อยสวยเนาะค่ะ โอเคค่ะไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ